คุณหมอคะ คุณหมอ แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวค่ะเอ่อโทษนะคะ โทษนะคะ ไปก่อนเลยค่ะเอ่อหมอคะ ไปไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเจนจิลาค่ะ มาจากเพจแล้วล่ะ
ขอตัวนะครับ ผมต้องไปประชุมต่อ ขอโทษทีนะฮะ
หมอ แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวจริงๆค่ะ คือฉันขอสัมภาษณ์หมอเป็นการส่วนตัวได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ ประชาชนมองว่าหมอเป็นฮีโร่เลยนะคะ หมอไม่อยากเป็นที่รู้จักมากกว่านี้เหรอคะ
อย่าเอาผมไปนำเสนอแบบนั้นนะ หน้าที่หมอระบาดคือป้องกันและควบคุมโรคเพื่อให้ประชาชนเขาปลอดภัยจากการเจ็บป่วย และการที่ผมสามารถสอบสวนโรคจนพบผู้ป่วยอีโบลาและสามารถควบคุมการแพร่ระบาดไว้ได้ ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นฮีโร่ แต่หมายถึงว่าผมได้ทำหน้าที่ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว
แหม ไม่ต้องเขินหรอกค่ะหมอ ประชาชนชมก็รับๆไปเถอะนะ
ขอตัวนะครับ
เดี๋ยวค่ะ ถ้าวันนี้ไม่สะดวก งั้นฉันขอมาสัมภาษณ์หมอทีหลังได้ไหมคะ
คงไม่ได้หรอกครับ
ทำไมไม่ได้ล่ะคะ
ผมไม่ใช่คนหิวแสง ผมชอบทำงานเงียบๆ ขอตัวนะครับ
โอ้ย